รถบรรทุก หก คัน จะขนมะเขือเทศกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัน แล่นเข้ามาในเมือง เพื่อให้ชาวเมืองและนักท่องเที่ยวขว้างปามะเขือเทศใส่กันอย่างสนุกสนาน เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง โดยมะเขือเทศที่ใช้ปาใส่กันนั้น เป็นมะเขือเทศคุณภาพต่ำที่มีราคาถูกและสุกจนนิ่มแล้ว จึงรับรองได้ว่าไม่เป็นอันตรายต่อผู้ร่วมงานอย่างแน่นอน เทศกาลนี้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เกิดจากการทะเลาะกันของเหล่าวัยรุ่นหัวร้อนในงานพาเหรดของเมือง ที่ฉวยหยิบเอามะเขือเทศจากแผงขายข้างทางมาปาใส่กัน สร้างความโกลาหลเป็นจุดสนใจ จนกลายมาเป็นเทศกาลประจำปีในที่สุด ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวกว่า ห้าหมื่น คนเข้ามาทุกปี จนทางเมืองต้องเริ่มจำกัดจำนวนคน ด้วยการเปิดขายบัตรเข้างานแก่ผู้โชคดีเพียง สองหมื่น คนต่อปีเท่านั้น ที่จะได้เข้ามาร่วมในสงครามมะเขือเทศนี้